สวัสดีครับ มาพบมาพ้อครับผมบ่าวสารคามสามคอร์ดคือเก่าครับมา มื้อนี้คิดอยากตำบักหุ่งครับผม อุ้ย ตำเองน้ำปลาร้านัวๆได้ไหม สีกิดจาดกิดจาดจักหน่อยครับผม คิดอยากคิดอยาก กินกับอันผักขาครับผม ผักขาไปเก็บมาแต่กองลอยงามครับ ด้วยตำบักหุ่งกินกันนะ นะครับนี่ผักกับผักแก้มกับมีผักขาครับผม กับใบหมากกระเจี๊ยบครับผม กับคะน้าจักหน่อยหนึ่ง ขาดบ่ได้กะข้าวเหนียวครับผม ไปทางล่างเก่า มีอั่น ข้าวเกรียบมานำนี่ข้าวเกรียบกุ้ง ขนมข้าวเกรียบกรอบๆเลย เอาไว้ทางล่าง ชิมมันกันนะ อืม อื้อหือ แซ่บ ตำกินจาดจังหน่อยแม่ มาพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บๆเหมือนกันครับ อืม ตำก็ผักขา ตำเองแซ่บเองครับพี่น้อง อื้อหือ แซ่บ ผักขาผู้ลางคนก็บ่มักเนาะ ว่ามันเหม็นจน แล้วแต่คนมัก ลางคนก็เอาไปทอดกิน ใส่ไข่ไหมครับ แซ่บดีคือกัน อืม เมนูนี้ต้องใส่มือด้วยครับ <laughs> มันจั่งสิแซ่บคุยกินก่อน อืม แซ่บๆเหมือนกัน อื้อหือ ไปซื้อเขาไม่ได้ร้ายปานนี้นะครับ <laughs> อันนี้ตำเอง อืม ครับ จำน้ำปลาแดกเข้าไป อืม ข้าวเกรียบ อืม แซ่บครับพี่น้อง อืม ตำบักหุ่งกับข้าวเกรียบอืม ก็เข้ากันดีเลย อืม อืม แซ่บ อร่อยมากๆ เนี่ยเมนูอีสานที่ขาดบ่ได้ คือส้มตำเนี่ยครับ แซ่บๆคือเก่าครับผม